สืบผาการสืบจังหวัดพังงานะครับผมร้อยตำรวจเอกนายสุขนันท์นะครับในฐานะหัวหน้าชุดแล้วก็บุคคล ในการ เข้าค้นตามหมายค้นของศาลจังหวัดพังงานะครับที่ 54/2566 ลงวันที่ 5 เมษายน 2566 ให้ทำการตรวจค้นบ้านเลขที่ 1/4 นะครับ หมู่ 5 นะครับ ตำบลกระโสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาในขณะนี้ครับได้ทำการเรียกเจ้าบ้านแล้วนะครับเจ้าบ้านไม่ยอมเปิดประตูให้ เจ้าหน้าที่เนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องหักพังหรือทำประการใดๆที่จะเข้าไปถึงบ้านหลังนี้เดี๋ยวคุณลุงนะเดี๋ยวดูผมเป็นพยานนะว่าตำรวจเข้าไปแล้วก็พยานในการตรวจค้นทั้งหมดนะครับขออนุญาต
เลื่อนนะเลื่อน
เลื่อน ขออนุญาตครับ เดี๋ยว ไปมาเลย โอเคครับทีนี้ หมดเลยครับคุณตรงนี้ครับตรงนี้น้องเปิด เดี๋ยวผ่านไปก่อนไหลก่อน โอเคเกียร์
นะครับ ไม่รู้ว่ามันที่อยู่หรือไม่ผมก็ไม่ทราบเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เข้าไป แต่ว่าเมื่อวานนะ แต่ว่าส่วนมากแกยังอยู่ตรงนี้
แบบนี้น้องแก้วว่าแบบนี้แหละก็ทำอาชีพอะไร
เนี่ยการค่ายหัวได้มัน
ค่ายวัวนะ
ไม่รู้ท่าน
อาชีพอะไร
เนี่ยการค่ายหัวได้มัน
ค่ายวัวนะ อ๋อไม่ได้อยู่บ้านมาทำ3-4 วันเลย
ครับ
ปังปัง เดี๋ยว ยิดเดียวเลยนะ น้อง
อุ้ยเยี่ยมตู้เลย
มือที่ไปตีนี่
ครับ มัน
นอนเลย เป็น มา
ไป
มีไหมคุ้งไหมกวาดไหม เขี่ยทิ้งเนี่ยสเตทเบน มา ของใครวะไม้เร็วเราอยู่ไรอ่ะ
โอ้ยมีอาบน้ำเรียบร้อย
เอา
เนี่ยเคยเปิดไฟให้นี่ครับเคยเปิดไฟจริงไหม
ไม่มีใบเซอร์ไปยึดให้ ถ้ามีใบเซอร์ไปยึดให้
คือ เพิ่มมูลค่าได้เยอะเลย
ได้ ยึดตรงนี้ก็ต้องตรงนี้ต้องเลย
มี โอ้ยอยากหมอว่ามัน
เมื่อก่อนมันจอดรถตรงไหนจอดรถ
คนนะครับให้ตรวจสอบแล้วคือหมายค้นของศาลจังหวัดพังงานะครับที่54/2566ลงวันที่5 เมษายน 2566นะครับให้ทำการตรวจค้นบ้านเลขที่นี้ครับ1/4 หมู่ 5ตำบลกระโสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะครับเพื่อพบ ยาเสพติดและรวบรวมพยานหลักฐานในการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องในการพิจารณาและพบ สิ่งของที่มีไว้ผิดกฎหมายหรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิดและบุคคลตามหมายจับนะครับในท่านความผิดสนับสนุนกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วท่านฟอกเงินหรือสนับสนุนฟอกเงินนะครับศาลโดยออกหมายค้นเนี่ยให้ผมในฐานะเป็นหัวหน้าชุดนะครับร้อยตำรวจเอกอาทิตย์ตัวนั้นพร้อมพวกทั้งหมดนี่ครับ มาทำการตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าวจากการตรวจค้นนะครับไม่พบบุคคลภายในบ้านนะจึงได้เชิญตัวของผู้ช่วยนะครับคือนายมนัส ศรีตา มาเป็นพยานในการตรวจค้นในครั้งนี้อันนึง บุคคลเนี่ยในบ้านไม่มีจึงจำเป็นต้องหักพังเข้าไปก็คือได้เลื่อนประตูเข้าไปให้เลื่อนหน้าต่างเข้าไปแล้วก็มีการหักพังของห้องนอนนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถจะใช้วิธีการอื่นใดได้แล้วในการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับคุณลุงก็เห็นว่าตำรวจเนี่ยจำเป็นจริงๆนะแล้วก็ได้ทำการตรวจยึดสิ่งของดังต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเอกสารในไทยไปให้แต่ไม่ได้มีการยึดของพวกไอ้ทรัพย์สินอะไรนอกจากตรงนี้เลยคุณลุงก็เห็นนะโอเคนะครับเดี๋ยวยืนยันเดี๋ยวลงลายมือชื่อเป็นพยานหลักฐานตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวลง
นี่ตั้งมาเด็กก็ใจหลบก็ยิ่ง
เลยมาเก็บบรรยากาศก่อนพี่สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน ผมมารอบนึงแล้วครับครับ
ไอ้พวกนี้ช่วยจัดไอ้ ตัว ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่40 ตัว แต่ก็มี บ้าน แล้วก็ที่กระบี่ก็มีบ้านนะ แล้วก็ที่นู่นน่ะวิทยา คนไปบอกว่าเขาบอกว่าบ้านร้างเลยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าร้างเลย
ผ่านดีกว่า
หมดแล้ว
เจ๊ครับพี่ เจ๊วันนี้ ตอนนี้7 คนตัวมาถึงหมดเลย พี่เชิญครับท่านผู้บัญชาการ
สวัสดีครับครับเลยก็ได้
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัว
คล้ายๆบาร์ชิปเป็นชิปแล้วก็ถ้าติดปุ๊บเนี่ยมันก็จะจบเรื่องวัวไปว่ามันไปไหนมาไหน มันก็จะมีที่มาที่ไป คล้ายๆมีลงทะเบียน แต่ไก่เนี่ยไม่หมด
ทีมที่มา ที่
สุราษฎร์
เป็นพี่เลี้ยงสำนักงานส่วนทางนี้
ครับ แล้วสองท่านไหนรับผิดชอบ
แปด
ดีเลยถูกตัวอะไรมึงอันนี้
เดี๋ยวเชิญห้องประชุมนะครับ
มันสงบปลอดภัยแล้วนะ ไอ้ที่เห็นวุ่นวาย